สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดนะคะ และดิฉันตรีชฎาพรหมบุญนะคะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าพลอยก็ได้นะคะ จะเป็นมัคคุเทศก์พาท่านผู้ชมนำชมวังสวนผักกาดแห่งนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาทราบถึงประวัติความเป็นมาของวังสวนผักกาดแห่งนี้ก่อนนะคะ วังสวนผักกาดแห่งนี้เริ่มก่อตั้งเมื่อราวๆปลายสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็เมื่อประมาณ หกสิบ กว่าปีที่ผ่านมานี่นะคะที่เราเรียกกันว่าวังสวนผักกาดเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยที่ดินทั้งหมดผืนนี้เป็นสวนผักกาดของชาวจีนมาก่อนนะคะ ก็เลยเรียกชื่อตามความเป็นมาดั้งเดิมของท้องถิ่นของพื้นที่ว่าวังสวนผักกาดนะคะ วังสวนผักกาดแห่งนี้ก่อตั้งโดยพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุมพจน์พงศ์บริพัตรกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิจกับชายาหม่อมราชวงศ์พันทิพย์บริพัตรนะคะ ทางด้านหลังของดิฉันนี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านในยุคแรกที่เริ่มก่อสร้างมานะคะ เมื่อประมาณปลายสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็จะเป็นบริเวณบ้านที่กว้างขวางนะคะ ภายในบ้านเนี่ยก็จะมีหลุมหลบระเบิดด้วยนะคะ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมคะ ทุกบ้านเนี่ยต้องมีหลุมหลบระเบิดนะคะ แล้วภายหลังต่อมาเนี่ยท่านเจ้าของวังเนี่ย ได้เปิดบ้านท่านเพิ่มเติมนะคะ อยู่ทางด้านฝั่งนี้นะคะ จะมีบ้านเรือนไทยทั้งหมดสี่หลังนะคะ ซึ่ง รื้อถอนมาจากอัมพวานะคะ จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งมีอายุเก่าแก่มาก ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะคะ จะเป็นบ้านไม้สักเนี่ยทั้งหลังนะคะ เพื่อมารับรองแขกของท่านเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ภายหลังเนี่ยได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ในยุคต่อๆมานะคะ ภายบนบ้านภายในบ้านนี่นะคะ ก็จะมีของสะสมเก่าแก่มากมายนะคะ มีทั้งของบ้านเชียง ซึ่งเป็นโบราณวัตถุที่เก่าแก่ของประเทศไทยนะคะ ซึ่งอายุราวๆ ห้าพัน ปีถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อนประวัติศาสตร์เลย ก็จะมีเครื่องถ้วยชามสังคโลกนะคะ รูปปั้นของศิลปะเขมรนะคะ มีหัวโขน มีส่วนที่จัดแสดงเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูภายในบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากห้องแรกเลยค่ะ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ ภายในห้องแรกแห่งนี้นะคะ ก็จะจัดแสดงเครื่องดนตรีโบราณนะคะ ซึ่งเป็นของทูลกระหม่อมบริพัตรนะคะ ท่านเป็นพระบิดาของเสด็จในกรมท่านเจ้าของวังแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องดนตรีโบราณนะคะ ต่างๆมากมายที่ท่านทรงทรงได้หมดทุกชิ้นเลยนะคะ และท่านก็ทำแผ่นเสียง อันนี้คือแผ่นเสียงสมัยก่อนนะคะ แล้วก็จะมีฆ้องไทยนะคะ ที่จะเป็นแบนๆอยู่ด้านล่างนี้จะใช้ไม้ตีนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นตามวัดใช่ไหมคะ แต่ถ้าวัดเนี่ยก็จะเป็นการลงรักปิดทองบนตัวฆ้องด้วยนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นว่าเอ๊ะอะไรหน้าตาใหญ่ๆแบบนี้ก็คือค้องเหมือนกันนะคะจะเป็นค้องชวาของอินโดนีเซียนะคะลักษณะก็จะใหญ่กว่าสังเกตง่ายๆนะคะค้องไทยจะแบนๆนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นค้องเหม่งค้องหม่งนะคะ แล้วก็จะมีค้องวงใหญ่วงเล็กอยู่ทางด้านนี้ ส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจะเป็นกองอะไรใหญ่โตมโหฬาร อันนี้จะเป็นกองสะบัดชัยนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนานมาแล้วเนี่ยก็จะใช้ตีบอกเลิกบอกยามบอกเป็นสัญลักษณ์สัญญาณ บอกกองทัพว่าให้ออกรบได้แล้วหรือแม้กระทั่งตีหลอกข้าศึกว่าทางเราเนี่ยทางฝั่งเราเนี่ยมีทหารเยอะแยะด้วยด้วยการใช้กองเนี่ยตีให้เสียงดังๆแล้วก็เอาคนโห่ร้อง สมมุติว่าจากหมื่นคนเนี่ยโห่ร้องดังๆเนี่ยข้าศึกก็จะเข้าใจว่าเรามีเป็นแสนคนเนี่ยค่ะเป็นต้น ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นระนาด ตกแต่งด้วยงาช้างนะคะที่เห็นขาวๆนี่คืองาช้าง ทางด้านนี้จะเป็นระนาดที่ประดับด้วยงาช้างนะคะจะเป็นลวดลายแบบชาวจีนเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยชาวจีนเนี่ยได้เข้ามาในประเทศไทยแล้วนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะงดงามมากนะคะจะเป็นระนาดฝังมุกนะคะเป็นหอยมุกฝังมุก แล้วก็จะมีจะเข้นะคะ ตะโพน ทางด้านนี้เป็นวงมโหรีนะคะ ก็จะเป็น เครื่องสายที่ต่างๆมีซอสามสายมีซออู้ซอด้วงค้องวงระนาดขลุ่ยฉิ่งเนี่ยนะคะจะเป็นเครื่องดนตรีสะสมของท่านทั้งหมดเลยท่านทรงเล่นได้หมดทุกชิ้นเลย มาถึงชิ้นสุดท้ายนะคะคือซอสามสาย ท่านทรงโปรดมากนะคะซอสามสาย ตัวซอนะคะด้านหลังเนี่ยจะเป็นกะลาแฝดสามอันติดกันนะคะท่านผู้ชมลองดูนะคะสามอันติดกันแล้วก็จะตกแต่งด้วยงาช้างฝังมุกนะคะแล้วก็จะมีอัญมณีประดับเพื่อบอกยศถาบรรดาศักดิ์ของท่านนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะถ่วงหน้าซอเวลาสีเนี่ยจะมีการสั่นสะเทือน ให้มันดังก้องกังวานนะคะ ต่อไปเนี่ยจะพาท่านผู้ชมไปดู ถ้ำอาลีบาบานะคะซึ่งตั้งชื่อตามนิทานอาหรับที่โจรอาลีบาบาเนี่ยขโมยเครื่องเพชรจากโจรมาซ่อนในถ้ำไว้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะ เดี๋ยวก่อนเข้าถ้ำอาลีบาบานะคะเราต้องท่องคาถาเปิดถ้ำก่อนนะคะว่า
Open Sesame!
ประตูถ้ำก็เปิดออกและเชิญท่านผู้ชมเข้ามาเลยค่ะ อันนี้จะเป็น หินอาเมทิสนะคะ ซึ่งมีลักษณะสีม่วงนี่จะสวยงามมาก เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เนี่ยท่านเจ้าของวังท่านเคยเปิดโรงเจียพลอยมาก่อนนะคะ ก็เลยมีของเก่าที่เหลือไว้หลังจากที่ปิด ไปแล้วนะคะ ก็จะเอามาจัดแสดงในถ้ำอาลีบาบา ตามตำนานของนิทานอาหรับ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็น หินมาลาคิตมาลาไคต์นะคะ จะมีหินเจตมีพิงเจต ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวจากห้องนี้เลยนะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นไปดูอาวุธโบราณนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราใช้สู้รบ เมื่อ สามร้อย ปีที่แล้วนะคะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่หน้าบ้านเรือนไทยหลังที่หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมด้านบนนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ เริ่มจากหลังแรกนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่บ้านเรือนไทยหลังที่หนึ่งด้านบนนะคะค่ะ ในห้องแรกนี่นะคะ ด้านบนกำแพง ท่านผู้ชมจะเห็นนะคะว่าจะมีอาวุธไทยโบราณต่างๆมากมายลักษณะ อันนี้จะเป็นปืน ปืนคาบศิลานะคะ ซึ่งสูงมากใหญ่มาก แล้วก็จะมีดาบ ดาบนี่ด้ามจะแกะสลักด้วยงาช้างนะคะ ของขุนนางสมัยก่อนนะคะ ก็มีหมวก มี หอก โล่นะคะ อันนี้คือมีดพับ มีดพับใหญ่มาก ท่านผู้ชมคงไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะคะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นพระขัน ดาบไทย ด้านล่างนี่คือดาบซามูไรนะคะ ดาบซามูไรสมัยสงครามโลกที่สอง อันนี้ก็จะเป็นขวานหิน ขวานเนี่ยอายุเป็นพันปีนะคะ ด้ามจะทำด้วยไม้ หัวขวานนี่จะเป็นหินนะคะ อันนี้ของอินโดนีเซีย จะใหญ่มาก อาวุธโบราณบนกำแพงทั้งหมดทุกชิ้นเนี่ยเคยใช้สู้กับพวกข้าศึกสมัยก่อนสมัยอยุธยามาแล้วนะคะ อายุก็ราวๆสามร้อยปีนะคะในยุคนั้น ส่วนทางด้านหน้านี่นะคะจะเป็นแจกันจีนของราชวงศ์หมิง ก็อายุราวๆสี่ร้อยปีนะคะ จะเป็นลายฟ้าขาวตกแต่งลวดลายด้วยดอกไม้นะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นมังกรนะคะของราชวงศ์ชิง อายุประมาณสองร้อยปี จะเป็น แจกันสีแดงแล้วก็จะมีลายมังกร จะมีสองใบค่ะทางด้านนี้กับทางด้านโน้นนะคะ ด้านหน้าในปราสาทนี่นะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูป ของไทย อินเดีย แล้วก็พม่านะคะ สังเกตลักษณะพุทธรูปของไทยเรานะคะด้านบนเนี่ยก็จะเป็น แหลมๆบนยอดนะคะ ถ้าของอินเดียเนี่ยสังเกตลักษณะจะคล้ายๆกับชาวอินเดียก็จะมีจุดตรงกลางหน้าผากนะคะลักษณะผมจะหยิกๆหยักโศกนะคะ ส่วนของพระพม่าเนี่ยด้านบนจะเรียบๆนะคะ องค์ที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยคือองค์กลางนะคะเป็นของอินเดียศิลปะคันธราชนะคะอายุราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีอันนี้เก่ามากทำจากหินนะคะ ส่วนของไทยเราเนี่ยอายุประมาณหกร้อยปีนะคะเป็นศิลปะอู่ทอง เป็นสำริดนะคะของพม่าก็สำริดเหมือนกันนะคะอายุราวๆสองร้อยปี นะคะ ในห้องนี้นะคะก็จะเป็นพวกรูปปั้นนะคะศิลปะเขมรทั้งหมดเลยท่านผู้ชมสังเกตว่าเอ๊ะเศียรหายไปไหนแล้วแขนแล้วมือล่ะ อันนี้จะเป็นรูปปั้นเขมรเก่าที่เป็นพันๆปีนะคะซึ่งสันนิษฐานว่า มีคนขโมยนะคะมาจากแหล่งดั้งเดิมของเขาซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นที่เขมรเลยนะคะแล้วก็ตัดเศียรตัดแขนของพุทธรูปรูปปั้นเนี่ยไปขายนะคะก็เลย ทิ้งเอาไว้แค่เฉพาะตัวอาจจะเป็นการที่ขนไปยากเพราะว่าเป็นหินจะหนักใช่ไหมคะหลายโลนะคะก็เลยเอาไว้ทิ้งไว้ที่ป่าชายแดนไทยเขมรเนี่ยนะคะแล้วท่านเจ้าของวังเนี่ยท่านได้ไปเจอในป่ามานะคะท่านก็เลยเก็บกลับมาอนุรักษ์เอาไว้ที่นี่นะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทวรูปพระอุมานะคะทางด้านนี้จะสวยงามมากนี่นะคะ สรีระจะสวยงามมากพระอุมาที่เป็นชายาของพระศิวะนะคะ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูป นะคะของเขมรจะทำจากหินทรายนะคะ อันนี้เศียรครุฑนะคะสังเกตจากจมูกจะแหลมๆนะคะเศียรครุฑ ส่วนทางด้านนี้นะคะ คือพระอัธนารีศวรนะคะ พระอัธนารีศวรคือพระศิวะกับพระอุมาในร่างเดียวกันนะคะสังเกตจากพระศิวะเนี่ยหน้าอกจะแบนๆนะคะพระอุมาคือผู้หญิงหน้าอกจะใหญ่ นะคะจะสร้างผสมกันอันนี้คือกางเกงกับกระโปรงพระอุมาพระศิวะนะคะเพราะว่าชาวฮินดูเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าหญิงชายเนี่ยจะเท่าเทียมกันเวลาสร้างเทวรูปเคารพเนี่ยก็จะสร้างผู้หญิงกับผู้ชายก็คือตัวแทนพระศิวะกับพระอุมาเนี่ยรวมกันไปเลยนะคะเพื่อความเท่าเทียมกัน เดี๋ยวเราจะเดินไปทางฝั่งนู้นนะคะ จะจัดแสดงเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องรับประทานอาหารแล้วก็ห้องพระนะคะค่ะ